Secret Agent เป็นคนสังหาร Plunger Man จริงหรือไม่ นี่คือคำถามที่ในตอนนี้นะครับ พวกเราชาวส้วมนั้นให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลย เพราะนอกจากที่หลายๆคนเนี่ยจะมั่นใจมากนะครับว่า Secret Agent นั้นเป็นฝ่ายดี หรือไม่อยู่ฝ่ายไหนเลยก็ตาม แต่ผมเนี่ยเชื่อนะครับว่าการไม่อยู่ฝ่ายไหนเลยของ Secret Agent เนี่ยอาจจะขัดใจใครหลายๆคนที่ชื่นชอบตัวละครอย่าง Black Cameraman หรือว่า Plunger Man ที่เพิ่งถูกสังหารไปเมื่อ episode ที่แล้ว และในช่วงท้ายคลิปนะครับผมมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับช่อง YouTube dafuqboom ที่สามารถเชื่อมโยงเข้าไปยังเนื้อเรื่องของ Secret Agent มาให้เพื่อนๆได้ลองวิเคราะห์กันอีกด้วย บอกเลยว่าถ้าเรื่องที่ผมเดานั้นมันเป็นจริงเนี่ย ผมจะพูดออกมาแบบไม่อายใครเลยนะครับว่าผมเนี่ยชื่นชอบซีรีส์ Skibidi Toilet มากๆ และถ้าใครพูดว่ามันเป็นเพียงซีรีส์มีมตลกๆนะครับผมจะเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับบทและตัวละครที่ถูกวางแผนออกมาโคตรดี แถมการกระทำต่างๆของทีมผู้สร้างบนโลกออนไลน์นั้นนะครับยังคงเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องภายในซีรีส์อีกด้วย ยังไงก็อย่าลืมดูให้จบคลิปนะครับ ดังนั้นครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาถกเถียงและวิเคราะห์กันเกี่ยวกับข้อสันนิษฐานที่กล่าวว่า Secret Agent นั้นมีประวัติเกี่ยวข้องกับพวก Skibidi Toilet อยู่แล้ว ซึ่งก็อาจจะเป็นความร่วมมือในอดีต หรือสิ่งที่เขานั้นเคยทำพลาด หรือแม้กระทั่งนะครับเป้าหมายสูงสุดของเขา และ Secret Agent เนี่ยต้องการปกปิดหลักฐานทั้งหมดว่าเขานั้นมีประวัติกับพวก Skibidi Toilet No evidence left except one แล้วชี้ไปที่ Black Cameraman เหมือนเขานั้นคือหลักฐานชิ้นสุดท้าย ในคลิปนี้นะครับเราก็ได้รวบรวมพิรุธของตัวละครต่างๆ ที่เกิดขึ้นในฉากต่างๆของซีรีส์ Skibidi Toilet ที่คิดว่ามีประโยชน์มาเสนอให้เพื่อนๆนั้นได้พูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กัน โดยพิรุธส่วนใหญ่นั้นนะครับจะเกิดขึ้นกับ Secret Agent Cameraman คู่แฝดหรือว่า Green Cameraman และ Blue Cameraman โดยสำหรับ Cameraman คู่แฝดหรือว่า Green Cameraman นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่หลายครั้งนะครับ เรามองว่าเขานั้นมีพิรุธอยู่ตลอดเวลา จึงไม่แปลกเลยนะครับที่เขาเนี่ยจะถูกสันนิษฐานว่าพวกเขาเป็นคนของฝ่าย Secret Agent ที่ถูกส่งเข้ามาควบคุมการทำงานของ Blue Cameraman แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ของเหล่าพันธมิตรภายในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet นะครับ โดยผมเนี่ยจะขอยกตัวอย่างการกระทำของ Green Cameraman หลาย ๆ ครั้งนะครับ ที่ผมเนี่ยสงสัยว่าทำไมมันแปลก ๆ นะ อย่างเช่นในฉากนี้นะครับที่ Green Cameraman เนี่ยดูท่าจะไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ แล้วก็ไม่หันหลังกลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่พวก Skibidi Toilet นะครับบุกเข้ามาโจมตีพวกเขาจากทางด้านหลัง โดยตัวละครส่วนใหญ่นะครับรวมถึง พี โอ วี Cameraman เนี่ยก็จะหันไปทางโถงทางเดินที่พวก Skibidi Toilet นั้นบุกเข้ามา กลับกันครับ Green Cameraman ทั้งสองตัวนั้น ดูมีพิรุธยังไงก็ไม่รู้ ไม่หันหลังกลับไปดู แถมยังมองหน้ากันแบบงงๆอีกด้วย เหตุการณ์ต่อไปนะครับก็คือหนึ่งใน Cameraman คู่แฝดหรือว่า Green Cameraman เนี่ยเขาพยายามจับมือกับ Blue ซึ่งในครั้งแรกที่เราดูนะครับมันก็ดูจะไม่มีพิรุธอะไรเลย แต่เมื่อเหตุการณ์ใน อี พี เจ็ดสิบ จบลงนะครับเราเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เห็นว่า ท่าทางในการสื่อสารหรือว่าแสดงความดีใจของพวกเขานั้นแตกต่างจากฝ่าย Cameraman ทั่วไปนะครับที่จะชูนิ้วโป้งให้กัน ซึ่ง Green Cameraman นะครับก็เคยหลุดทำท่านี้กับ Blue Cameraman มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ Blue เนี่ยตัดสินใจที่จะไม่จับมือด้วยในตอนนั้นนะครับซึ่งในตอนแรกที่ผมเห็นนะครับผมก็นึกว่า Green Cameraman เนี่ยต้องการอุปกรณ์ที่ใช้ในการแฮกประตูนั้นนะครับแต่จริงๆคือเขาเนี่ยพยายามยื่นมือไปจับกับ Blue ต่างหากและถ้าเพื่อนๆพอจะเชื่อมโยงเหตุการณ์จับมือนี้เข้ากับเหตุการณ์ไหนได้บ้างเนี่ยก็คงจะเป็นภาพนี้ที่ Secret Agent นั้นจับมือกับนักวิทยาศาสตร์ พิรุธอย่างต่อไปนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วน่าเอามาพูดถึงมากๆเลยเนี่ยก็คือการถูกทำลายที่ดูปลอมของตัวละคร Green Cameraman และ Blue Cameraman นะครับต้องบอกเลยว่าการตายของทั้ง สาม คนนี้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าพวกเขานั้นจะแกล้งตาย โดยสำหรับ Green Cameraman ทั้ง สอง ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้พวกเขานั้นถูกสังหารไปในฉากที่พวกเขาเนี่ยวิ่งหนีส้วมไมเคิลแจ็คสันนะครับซึ่งดูเผินๆแล้วเนี่ยการตายในครั้งนี้นะครับเหมือนกับว่า Black Speaker Man นั้นเป็นคนผิดที่ปิดประตูไม่ให้เพื่อนๆของเขานั้นเข้ามา แต่ถ้าสังเกตการกระทำของพวกเขาก่อนหน้านี้อีกนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่า Green Cameraman ทั้งสองคนนั้นเหมือนจะออกตัววิ่งช้ากว่าเพื่อนนะครับทั้งที่ในขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆของเขาทั้งหมดนั้นออกตัววิ่งไปตั้งแต่ Skibidi Toilet Michael Jackson นั้นระเบิดประตูเข้ามาแล้ว เหมือนว่าพวกเขานั้นจงใจที่จะถูกกำจัดแถมหลังจากที่การระเบิดเกิดขึ้นนะครับเราเนี่ยกลับไม่เห็นซากของตัวละคร Green Cameraman ทั้งสองตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไหนก็ตาม แม้ว่าการโจมตีในครั้งนี้นะครับจะทำให้เกิดระเบิดขึ้น แต่ผมก็คิดว่าจริง ๆ แล้วควรที่จะมีซากหลงเหลืออยู่บ้างนะครับดังนั้นในเมื่อเราเนี่ยไม่ได้เห็นว่าตัวละคร Green Cameraman นั้นถูกกำจัดจริง ๆ หรือว่าตายจริงๆนะครับการตายของ Green Cameraman ทั้ง สอง ตัวนั้นก็ยังไม่ถือว่าเป็นที่ยืนยัน ต่อมานะครับเราไปดูในกรณีของ Blue Cameraman กันบ้างนะครับในฉากนี้นะครับจริงๆเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่า Blue เนี่ยโดนโจมตีจากทางด้านหลังนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยการโจมตีของ Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับเหมือนจะไม่ได้โดนจุดสำคัญของ Blue Cameraman แถมเขาเนี่ยก็ไม่ได้โดนโจมตีซ้ำครั้งที่ สอง ด้วยนะครับแต่พอเหตุการณ์สงบลงเนี่ยเรากลับเห็นว่า Blue Cameraman นั้นนอนนิ่งสนิทเหมือนตายไปแล้ว แถมหลังจากที่ออกจากห้องนั้นมาไม่นานนะครับ Black Cameraman เนี่ยก็หันกลับไปเจอกับ Blue Cameraman ที่ชะโงกหน้ามาอีกครั้งหนึ่งทำให้ประเด็นที่บอกว่าการถูกทำลายของทั้ง สาม ตัวละครนั้นดูปลอมเนี่ยก็ดูมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราถามหาประโยชน์ของการแกล้งตายนะครับสำหรับผมแล้วนะครับการแกล้งตายของพวกเขาเนี่ยทำให้พวกเขานั้นทำงานหลายอย่างได้ง่ายขึ้น เช่น Green Cameraman นะครับสามารถซ่อนตัวอยู่ในเงามืดได้ เพื่อที่จะสอดส่องแล้วก็ทำภารกิจโดยที่ไม่มีใครรู้เป็นต้นนะครับคราวนี้ก่อนจะไปประเด็นต่อไปนะครับผมเนี่ยอยากจะพูดถึงประเด็นที่เพื่อนๆนั้นถามกันมานะครับว่าสรุปแล้ว Secret Agent เนี่ยเป็นพวกเดียวกับพวกส้วมหรือไม่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คงต้องตอบเพื่อนๆตรงๆว่าคงจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็พยายามแล้วก็มีส่วนร่วมในการกำจัดพวกส้วมอยู่บ้างนะครับแถมเขาเนี่ยยังคอยช่วยเหลือฝ่ายพันธมิตรเช่นเดียวกันแต่สาเหตุที่แท้จริงนั้นอาจจะไม่ใช่เพื่อชัยชนะของฝ่ายพันธมิตรแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการเก็บงำความลับบางอย่างให้เป็นความลับต่อไป อย่างเช่นประโยคที่เคยถูกใช้ในซีรีส์อย่าง something have to stay secret หรือว่าบางอย่างนั้นจะต้องเป็นความลับต่อไป และนั่นก็คือเหตุผลที่หลักฐานชิ้นสุดท้ายอย่าง Plunger Man นั้นถูกกำจัดนั่นเอง เพื่อให้หลักฐานของเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ทั้งหมดนั้นหายไป โดยผมนะครับก็ได้รวบรวมเหตุผลสำหรับการสนับสนุนในประเด็นที่บอกว่าพวกเขานั้นต้องการปกปิดหลักฐานทั้งหมดที่เกิดขึ้น และเหตุผลแรกนะครับก็คืออาการผิดปกติบนหน้าจอของ Black Cameraman หรือว่า Plunger Man นั่นเอง คือก่อนหน้านี้นะครับเราเนี่ยเคยคาดเดากันเอาไว้แล้วนะครับว่าอาการผิดปกติบนหน้าจอของ Black เนี่ยเกิดจาก Blue Cameraman นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับว่า Blue Cameraman เนี่ยเป็นคนทำเหมือนเดิม แต่ถ้าสังเกตข้อความทางด้านบนขวานะครับที่เขียนว่า error recording นะครับแล้วก็ error transmission ก็สามารถสันนิษฐานได้ว่าภาพต่างๆที่ Plunger Man เห็นนั้นถูกแทรกแซงสัญญาณเพื่อไม่ให้สามารถบันทึกเหตุการณ์และส่งข้อมูลไปยังพันธมิตรคนอื่นได้ ซึ่งก็สอดคล้องกับการที่ Secret Agent เนี่ยต้องการปกปิดและกำจัดหลักฐานว่าเขานั้นเคยมีประวัติกับพวกส้วม เหตุการณ์ต่อมาที่เคยถูกปกปิดเช่นเดียวกันเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่ Blue Cameraman หรือว่าใครสักคนหนึ่งนะครับมอบความสามารถในการหายตัวให้ Black Warrior ทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็น Black Cameraman หรือว่า Black Speaker Man ซึ่งภาพในกล้องของ Black Cameraman นะครับก็จะถูกแทรกแซงไม่ให้สามารถบันทึก โดยเราก็จะเห็นข้อความ Error Recording แล้วก็ Error Transmission อยู่เช่นเดียวกัน อีกฉากหนึ่งนะครับก็คือฉากสุดท้ายที่ Black Cameraman หรือว่า Plunger Man นั้นตาย ก็จะมีข้อความสีแดงปรากฏขึ้นเหมือนกัน ซึ่งที่ผ่านมานะครับทุกครั้งที่ข้อความสีแดงนั้นขึ้นเนี่ยจะมีผลมาจากการกระทำของฝ่าย Secret Agent ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Blue หรือว่า Green Cameraman หรือแม้จะเป็นตัวของ Secret Agent ก็ตาม เมื่อจับเหตุผลต่างๆเนี่ยมารวมกันนะครับก็มีโอกาสสูงมากๆเลยที่ Secret Agent เนี่ยจะเป็นต้นเหตุของการที่ Black Cameraman นั้นถูกกำจัด มีโอกาสเป็นไปได้มากเลยนะครับว่าการตายของ Plunger Man ในครั้งนี้นั้น อาจจะไม่ได้เกิดจากความเสียหายของ Scientist Skibidi Toilet ซึ่ง Black Cameraman เนี่ยจริงๆก็เคยโดนมาหนักมากกว่านี้แล้วนะครับแถมเขาเนี่ยก็ยังรอดมาได้ แต่ในฉากนี้นะครับที่เขาเนี่ยโดนเพียงแค่การยิงอัดเข้ามาจนกระเด็นออกไป แล้วเขาเนี่ยก็ยังอยู่เพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้นานมากๆ ซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับมันน่าจะนานเกินไปสำหรับคนที่บาดเจ็บจนใกล้ตาย ดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าความเสียหายจากการโจมตีของ Science Skibidi Toilet นั้น ไม่น่าจะใช่ความเสียหายที่แท้จริงที่ทำให้ Plunger Man นั้นตาย ซึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับทุกๆ คนที่เข้ามาในแลบในตอนแรกเนี่ยตายหมดแล้วนะครับหรือถูกทำให้คิดว่าตาย ซึ่งในตอนนี้นะครับก็เหลือเพียง Plunger Man เท่านั้นที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ และสิ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าหลักฐานชิ้นสุดท้ายเนี่ยคือ Plunger Man หรือว่า Black Cameraman ก็คือเขานะครับคือหนึ่งในสองคนสุดท้ายของกลุ่มที่เห็นว่า Secret Agent นั้นพูดคุยกับ Scientist Skibidi Toilet ถึงแม้ว่าจะมีคนแปลความหมายของคำพูดพวกนั้นมาแล้วนะครับว่าเป็นคำขู่ แต่เราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยไม่เคยร่วมมือกัน ดังนั้นนะครับเราอาจจะต้องใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลที่เราได้มาเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับว่าคำขู่พวกนั้นเนี่ยเป็นคำขู่ที่เอาไว้หลอกพวกเราหรือเปล่า หรือแม้ว่าพวกเขาไม่ได้หลอกกันเนี่ยเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่เคยร่วมมือกันอย่างที่ผมเคยถามเอาไว้ และจากสิ่งที่ผมเนี่ยเพิ่งพูดไปนะครับข้อสันนิษฐานที่ว่า Secret Agent นั้นมีส่วนร่วม หรือเป็นตัวแปรหลักในการสังหาร Black Cameraman ก็ดูจะมีเหตุผลมากยิ่งขึ้น แล้วเพื่อนๆเลยครับ หลังจากที่ได้รับข้อมูลเหล่านี้ไปเนี่ย เพื่อนๆมีความคิดเห็นต่อ Secret Agent ยังไงบ้าง มีหลักฐานไหนที่จะสนับสนุนความคิดของเพื่อนๆ ที่คิดว่า Secret Agent นั้นเป็นหรือไม่เป็นสาเหตุในการตายของ Plunger Man ลองคอมเมนต์แชร์ความคิดของเพื่อนๆ กันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และตามที่ผมพูดไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าผมเนี่ยมีเหตุการณ์บางอย่างที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เจ๋งมากๆเลย ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดนะครับ เหตุการณ์นั้นเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่ Full Episode ของ Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบ นั้นถูกอัปโหลดลงบน YouTube โดย YouTube Channel อื่นที่ไม่ใช่ช่อง dafuqboom และภายในคลิปนั้นเนี่ยก็มีข้อมูลเพิ่มเติมที่พวกเรานั้นไม่เคยเห็นในเวอร์ชันปกติ และเราเนี่ยก็ยังไม่สามารถรู้ได้อีกด้วยนะครับว่าช่องที่อัปโหลดคลิปนั้นคือช่องอะไร นอกเสียจากว่าเพื่อนๆเนี่ยไปแอบดูจากช่องอื่นนะครับ คราวนี้ครับเราจะมาดูข้อความกันนิดหน่อยนะครับว่าวิดีโอ Full Episode ในตอนนี้ที่ไม่สามารถดูได้แล้วเนี่ยมีข้อความเขียนว่าดูวิดีโอไม่ได้ ไม่สามารถเล่นวิดีโอนี้ได้อีกต่อไป เนื่องจากมีการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์โดย dafuqboom ซึ่งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเนื้อหาของซีรีส์ Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบ part ที่ สาม จริงๆนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะสามารถวิเคราะห์แล้วก็คิดเล่นๆได้ ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันดูเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายกับในเนื้อเรื่องมากๆเลยนะครับที่ใครสักคนหนึ่งนะครับรู้ความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ dafuqboom โดยไม่กี่นาทีต่อมานะครับคนคนนั้นเนี่ยก็ถูกกำจัดไปในที่สุด ซึ่งถ้าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการวางแผนการโปรโมทของช่อง dafuqboom นะครับผมเนี่ยจะขอยกย่องช่อง dafuqboom นั้นเป็นช่องโปรดประจำดวงใจของผมเลยนะครับเพราะสำหรับผมแล้วนะครับการที่วิดีโอ Full Episode ของช่อง dafuqboom เนี่ยจะถูกอัปโหลดโดยใครก็ไม่รู้นะครับมันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียว เพราะผมเนี่ยค่อนข้างเชื่อนะครับว่าทีมงานของช่อง dafuqboom เนี่ยไม่น่าจะทำคลิปหลุดด้วยตัวเองได้ ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นความตั้งใจซะมากกว่านะครับในประเด็นนี้เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างนะครับคิดว่าเขาเนี่ยทำคลิปหลุดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่านี่คือการวางแผนของช่อง dafuqboom เพื่อที่จะให้เหตุการณ์นี้นะครับสอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบ และต่อๆไปสำหรับคลิปต่อไปนั้นนะครับเราจะกลับมาพูดคุยถึงตัวละครต่างๆ ที่ถูกสังหารไปแล้ว และวิเคราะห์กันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมาให้พวกเราเห็นอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ และจะกลับมาในสภาพไหน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบทวิเคราะห์ Secret Agent เป็นคนสังหาร Plunger Man และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ